คุณผู้ชมค่ะพึ่งเองค่ะคุณผู้ชมไม่ต้องแปลกใจเพราะเรายังอยู่กับรายการที่นี่ที่กรุงเทพเหมือนเช่นเคย วันนี้นี่เลยเพิ่งอยู่ที่หน้าโรงเรียนวัดศรีสุขในพื้นที่เขตจอมทองค่ะคุณผู้ชมค่ะโรงเรียนแห่งนี้ถือว่าเป็นโรงเรียนที่มีชื่อเสียงดังกระหึ่มของสังกัดกรุงเทพมหานครมากเพราะว่ามีห้องเรียนสองภาษา ทำการเรียนการสอนทั้งแบบไทยและแบบจีนซึ่งนักเรียนเนี่ยมีความสามารถสามารถสื่อสารภาษาจีนได้อย่างคล่องแคล่วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเรียนการสอนไทยจีนนี่เขาเรียนการสอนกันแบบไหนกันบ้างเดี๋ยวตามพึ่งกันมาเลยนะคะ ตามกันมาค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้พึ่งอยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนวัดศรีสุขค่ะท่านสมพงษ์โตโพไทยซึ่งจะมาบอกเล่าให้เราฟังว่าการเรียนการสอนของห้องเรียนสองภาษาโรงเรียนวัดศรีวัดศรีสุขเนี่ยเขาทำกันยังไงคะผอคะ
เราเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานครนะครับมีนโยบายที่จะส่งเสริมด้านการเรียนภาษาจีนเพราะว่าโลกทัศน์โลกทัศน์ของกรุงเทพมหานครมองว่าต่อไปเนี่ยจีนจะครองโลก
อ่า
ตรงภาษาจีนจะต้องเป็นภาษาหลักเหมือนกับภาษาอังกฤษ ก็เลยส่งเสริมให้เกิดโรงเรียนสองภาษาขึ้นใน โรงเรียนกรุงเทพมหานครครับอันนี้เป็นนโยบายของกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะเพื่อเปิดโลกทัศน์ของโรงเรียนให้กว้างขึ้นนั้นก็จะมีเด็กนักเรียนเนี่ยสนใจเข้ามาเรียนภาษาจีนกับโรงเรียนวัดศรีสุข
อ่า ค่ะ
ครับโดยขั้นขั้นตอนแรกเนี่ยเราใช้วิธีคัดเด็กที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยคือเด็กอนุบาลสองก่อนที่จะขึ้นป
อ๋อ
หนึ่ง ต้องให้เด็กอนุบาลสองเนี่ย คัดตัวก่อนหลังจากคัดตัวได้แล้วเนี่ยจะมีจดหมายเชิญผู้ปกครองมารับทราบนโยบายของทางโรงเรียนว่า
อ๋อต้องการเรียนไหม
พร้อม ต้องการเรียนไหมพร้อมที่ให้ลูกของท่านเรียนไหม
ค่ะ
แล้วก็ หลังจากนั้นก็ คัดตัวเสร็จก็มีการประชุมผู้ปกครองด้วย
ค่ะ
ประชุมเสร็จเมื่อเด็กเรียนแล้วติดตามผลตลอดเวลาทุกระยะว่าเด็กเป็นอย่างไรเด็กบางครั้งเด็กมีปัญหาไม่มีความพร้อมหรือว่าเรียนไม่ไหว
ค่ะ
ก็ก็ต้องคัดออก แต่คัดออกนี่ก็คือเข้าไปสู่ห้องห้องเรียนปกติทั่วไป
อ๋อ
อันนี้อันนี้มีกรณีนี้ด้วยแต่ส่วนมากน่าจะมีน้อยมากนะครับ
ค่ะ
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะเรียนจนจบ
ค่ะ
นะ
ก็คือเริ่มเรียนตั้งแต่ชั้นประถมที่หนึ่ง
ครับผม ครับประถมหนึ่ง
ไปจนถึงประถมที่หกถูกไหมคะผอ
ปหกครับผม
การเรียนการสอนของห้องเรียนสองภาษาเนี่ยเรียนการสอนกันวิชาอะไรบ้างคะผอคะ
ก็มีมีทุกวิชาครับทุกวิชาที่เป็นกลุ่มสาระทั้งหลายแปดกลุ่มสาระมีหมดทุกวิชา
ค่ะ ค่ะ
มีครูจากประเทศจีน โดยสำนักการศึกษากรุงเทพมหานครเนี่ยจัดส่งมาให้เรามีงบประมาณโดยเฉพาะแล้วครูที่ส่งมาจากประเทศจีนเนี่ยจะพูดเป็นภาษาจีน
ค่ะ
สอนทุกวิชา
เป็นภาษาจีน
ก็เป็นภาษาจีนแต่ว่าการเรียนการสอนเนี่ยจะมีครูไทยประกบ
อ่า
มีครูไทยประกบหนึ่งคนกับครูจีนหนึ่งคนครูจีนสอนไปครูไทยก็ช่วยดูแลด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วครูไทยเราทุกคนเนี่ยก็เข้าอบรมภาษาจีนด้วย
ค่ะ
แล้วก็จะมีการส่งครูไทยเราไปอบรมที่สาสาธารณรัฐประชาชนจีนด้วยครับนะครับผมครูทุกคนจะได้ไปสับเปลี่ยนกันไปปีละคนปีละคนแล้วก็กลับมาช่วยดูแลต้องมีพื้นฐานภาษาจีนด้วยครูไทยครับผม
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมเดี๋ยววันนี้พึ่งกับท่านผอนะคะจะพาคุณผู้ชมไปดูว่าห้องเรียนของภาษาไทยจีนเนี่ยเขาทำการเรียนการสอนกันแบบไหนเดี๋ยวตามพึ่งกับผอไปเลยค่ะ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
แล้วตอนนี้มายืมห้องห้องศิลปะค่ะ
是或者是哎，或者听音乐。十点睡觉。
老师，会读了吗？好，那来一起读一遍第二课《我的一天》开始。是什么意思？什么意思？好，然后每天是什么意思？同学们再见。
有红色和绿色。สตรอเบอรี่มีสีแดงและสีเขียว
การดำเนินการนะคะ โรงเรียนเราเริ่มเป็นโรงเรียนสองภาษามาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยต้องเริ่มโดยการที่ว่าเสริมศัพท์ให้เด็ก ทุกวัน เสริมศัพท์แบบที่ว่าแทรกเข้าไปในชีวิตประจำวัน เช่น เริ่มตั้งแต่คำว่าสวัสดี วันนี้มาถึงเจอกันสวัสดีพูดว่ายังไง ก่อนกลับบ้านต้องบอกคุณครูว่ายังไง ใจเจียน อ่าเวลาคุณครูให้ของ พูดว่าอะไรเชี่ยเชี่ยอย่างเงี้ยเพิ่มให้ไปวันละสามคำห้าคำ แล้วก็ตลอดเวลาค่ะเช่นอ่าเวลา ทานน้ำ อ่าขออนุญาตอ่าบอกเราซื้อว่าไง我要喝水อ่า มื้อกลางวันก่อนจะทานเราก็แนะนำศัพท์ไปวันละคำสองคำตั้งแต่จานเรียกว่าอะไรช้อนส้อมแก้วน้ำ อ่าวันนี้ทานข้าวเรียกว่าอะไรวันนี้ทานก๋วยเตี๋ยวพูดยังไงเพิ่มให้เด็กไปแล้วก็เอาเอาเพลงเข้ามาช่วยด้วย
สวัสดีค่ะ ฐานิตาแพร่วานิชนะคะ ผู้อำนวยการสำนักการศึกษาค่ะ ในส่วนของกรุงเทพมหานครนะคะ มีโรงเรียนที่อยู่ใน ความรับผิดชอบของกรุงเทพมหานครทั้งหมดเนี่ย สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงนะคะ ใน สี่ร้อยสามสิบเจ็ด โรงเรียนนั้นเนี่ย ในส่วนของกรุงเทพมหานครนั้นเนี่ย ได้แบ่งนะคะ แบ่งเรื่องของการเรียนการสอนออกเป็นหลายๆส่วนนะคะ เช่น ตอนนี้เรามีโรงเรียนสองภาษา นะคะ ที่เป็นโรงเรียนที่ทางกรุงเทพมหานคร มีความต้องการหรือมีนโยบายในเรื่องของการส่งเสริมทางด้านภาษานะคะ เนื่องจากว่าในอนาคตนะคะ อาเซียนผ่านมาละนะคะ ต่อไปเราก็คงต้องเป็นในเรื่องของเอ่อการ ทำงานหรือการติดต่อสื่อสารกับต่างประเทศ เพราะฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่กรุงเทพมหานครคำนึงถึงก็คือว่าเด็กของกรุงเทพมหานครทุกคนเมื่อจบจากโรงเรียนไปแล้วต้องสื่อสารได้ภาษาได้มากกว่าสองภาษานะคะ อีกภาษาหนึ่งที่ ในอนาคตต้องใช้แน่นอนก็คือภาษาจีนนะคะ ส่วนภาษาอังกฤษนั้นเนี่ยตอนนี้ในโรงเรียนของกรุงเทพมหานครเนี่ย มีทั้งหมด ห้าสิบสองโรงนะคะ ซึ่งขยายเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็ท่านผู้ว่าได้ให้ครูภาษาอังกฤษเนี่ย ทุกโรงนะคะ แล้วก็สอนทุกวันในทุกโรงเรียนในปีตั้งแต่ปี หกสิบ ละนะ หกสิบ หกสิบเอ็ด แล้วก็ หกสิบสอง นะคะ ส่วนโรงเรียนไทยจีนนะคะ ตอนนี้ของกรุงเทพมหานครมี สิบสี่ โรง อยู่ใน สิบสอง เขตพื้นที่ ท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยมีนโยบายในการที่จะให้เราส่งเสริมให้เด็กได้สื่อสารมากขึ้นนะคะ แล้วเราก็ได้พูดคุยกับ ทางขงจื้อนะคะสถาบันขงจื้อเนี่ยเขาก็บอกว่า ในลำดับถัดไปถึงแม้เราจะไม่มีเด็กม หนึ่ง ม สอง ม สามเนี่ยต่อไปเราจะจัดทำค่าย สำหรับเด็กภาษาจีนเพื่อให้เด็กได้มีการใช้ ภาษาจีนมากขึ้นได้มีการสื่อสารมากขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือเป็นนโยบายที่สำคัญอีกนโยบายหนึ่งที่ทางกรุงเทพมหานครให้ความสำคัญกับ ภาษาจีน
คุณผู้ชมค่ะอย่างที่เพิ่งพาคุณผู้ชมไปชมบรรยากาศการเรียนการสอนของห้องเรียนสองภาษาไทยจีนโรงเรียนวัดศรีสุขกันมาแล้ววันนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียโอกาสในการที่เรามาเยือนถิ่นนักเรียนไทยจีนแบบนี้พึ่งก็ต้องมาศึกษาภาษาจีนเพื่อใช้ในชีวิตประจำวันบางคำบ้างเล็กน้อยใช่ไหมคะวันนี้เราก็เลยมีคุณครูตัวน้อยสองคนนี้มาเป็นคุณครู เพื่อที่จะสอนภาษาไทยจีนพึ่งอ่าอย่างสมมุติว่าเราจะสอนคำว่าสวัสดีพูดอะไรจ๊ะ
นี่ห่าวค่ะ
อีกครั้งหนึ่ง
นี่ห่าว
หนีห่าวหนีห่าวแล้วขอบคุณ
谢谢。
เสียเสีย อีกครั้งหนึ่ง
谢谢。
เสียเสียแล้วถ้าเกิดเราทำผิดเราต้องขอโทษเราต้องพูดว่าอะไรคะ
对不起，哎，对不起ค่ะ
ตุ้ยวูชิง อีกครั้งหนึ่ง
对不起。
ตุ้ยวูชิงและมีคำอะไรอีกที่เราจะสอนสมมติว่าในชีวิตประจำวัน
ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่เป็นไรพูดว่าอะไรจ๊ะ
没关系。
เหมยกวนสี่อีกทีหนึ่ง
没关系。
เหมยกวนสี่แปลว่าไม่เป็นไรอ่าเดี๋ยวเราแนะนำตัวภาษาจีนให้คุณผู้ชมฟังนิดนึง
大家好，我叫菲菲，来自วัดศรีสุข学校。
อ่า
大家好，我叫兰兰，来自วัดศรีสุข学校。
อ่า ขอบคุณ
谢谢。
เสียเสียคุณผู้ชมคะและนี่ก็คือบรรยากาศของโรงเรียนสองภาษาไทยจีนโรงเรียนวัดศรีสุขของสังกัดกรุงเทพมหานครที่เพิ่งนำมาฝากกันและในอาทิตย์หน้าพึ่งก็ยังจะมีสิ่งดีๆมาฝากคุณผู้ชมอีกกับรายการที่นี่ที่กรุงเทพอย่าลืมติดตามกันที่เก่าเวลาเดิมทุกวันอังคาร สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงเที่ยงนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่เป็นเพื่อนติดตามกันมาเที่ยวชมโรงเรียนด้วยกันวันนี้มาโรงเรียนจีนทั้งทีเราก็ต้องขอลากันไปเป็นรูปแบบภาษาจีนอ่าพร้อมกันเลยค่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะเสียเสียตาเจีย